เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของการมอบของพระราชทานค่ะ ประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดหนองคายค่ะ มอบสิ่งของพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลซุ้มช้างนะคะอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ นายสมภพสมิติสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายค่ะ ประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดหนองคาย ได้เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมู่ที่เจ็ดตำบลชุมช้างอำเภอโพนพิสัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดหนองคายหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะได้เข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันมีนายถาวรสังขมานนายอำเภอโพนพิสัยค่ะได้กล่าวต้อนรับและก็กล่าวรายงานในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งได้เกิดเหตุอัคคีภัยนะคะเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะณ บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดหมู่ที่เจ็ดตำบลซุ่มสร้างอำเภอโพนพิสัยเหตุให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายหลายหลังและมีผู้ที่เสียชีวิตจำนวนหนึ่งรายค่ะบ้านที่เกิดเหตุนะคะมีนางอุทัยผาจันสิงห์มารดาของผู้เสียชีวิตเป็นเจ้าของบ้านครอบครัวมีบุตรจำนวนห้าคนผู้เสียชีวิตเป็นบุตรคนที่สามและอีกสองคนนะคะคนหนึ่งกำลังอยู่สั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะและสั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นางอุทัยมารดาของผู้เสียชีวิตประกอบอาชีพเกษตรกรรมและมีความประสงค์ขอรับการซอยเหลือเงินทุนในการประกอบอาชีพขอรับการสนับสนุนเรื่องทุนการศึกษาของบุตรทั้งสองคนที่กำลังเรียนและต้องการความซอยเหลือด้านเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องใส่จำเป็นเพิ่มเติมนะคะและการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับครอบครัวประสบอัคคีภัยเบื้องต้นโดยทางอำเภอโพนพิสัยค่ะได้ร่วมกับอบต.ชุ่มสร้างและการส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อให้ความซอยเหลือในการดำรงชีพเบื้องต้นและผู้อำนวยการโรงเรียนชุมพลโพนพิสัยได้มอบเงินซอยเหลือจำนวน สามหมื่นห้าร้อย บาท โดยอำเภอโพนพิสัยกสิได้ประสานส่วนราชการภาคีเครือข่ายและภาคเอกชนเพื่อให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสมต่อไปค่ะ